กราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้วันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาให้แนวทางฮานอยกันนะครับเพราะว่าโอ้โหแขกเยอะเหมือนกันครับเลขเข้าช่วงนี้ก็คนเยอะยังมีฟันอยู่นะอีก 2-3 วันไม่มีละ นอยวันนี้เด่น1ฟัน1รุ่น1วิ่ง1นะครับ19 12 29 16 15แล้วก็13ฟังอีกครั้งครับ19 12 29 16 15แล้วก็13 3ตัวมี192 162 195ฟังอีกครั้งครับ192 162แล้วก็195เม็ดเดียวเนี่ยอาจารย์ชอบ1991นะก็เราแตก3ตัวรัฐบาลในใครอยากบูชาวัตถุมงคลได้เข้าห้อง VIP ก็ ทักมาที่ไลน์อาจารย์นะครับจะได้เข้าห้อง VIP ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้มีลาวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้19 16ตัวเดียวกันนะทุกคนฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะใครติดตามที่ Facebook ก็ที่เพจที่ออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่ผู้ติดตาม640,000นะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วอาจารย์ขอลาทุกคนแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ